สอดเปิด
เฮ็ดยากดิ มื้อนั้นว่ามันสอดแล้วมื้อนั้น ต่ำเลยเนาะ เอาเลย สองสาม
ปาด ข้ามปูเหรอ ข้ามแล้วมันออกไปทาง
ถามอยู่แล้วไป
ทางซ้าย
ถอดเลย
ขั้นกายขั้นกายแล้วสดใส่เลย
โยง
โอ้ยอยู่ใกล้อีกอะ
โอ้ยขามโป๊ะ
โอ้
ตาม
ตามพวกไป
ลงน้ำน้ำเนาะ
มัดใส่ต่อไว้อั่นโว้ยสิไปไส
โอ้ย
เอา
ตามอยู่เด้อ เฮ็ดไทยแล้วหน่อยๆบ้างก็ได้เนาะ สามสองหนึ่ง วอวอวอออกเด้อ เดี๋ยวหมดละ
คือไปทางนี้มื้อนี้
กับ หน้าตาบ้ากามอันนี้ผู้หนึ่ง
บ่ เอาไอ้เรา
นี่โคตรงี้ เล่นหาง ออกหางมันออกหัวมันออก ออกข้างเนี่ย
พอแล้วอะไรบางนี่นะ
สองเลยสองเลยถึง
สีน้ำมาที่หนึ่งคืนนี้
สิความสิความถวยลาวเด้อบาทเนี่ยบ่เอาเด้อถวยปน
ด้วยปนมา
ให้มื้อนี้บ่ให้ ขอแล้วขอให้ขอแล้ว ยังสองมื้อนี้
ขอขอของไปพี่
เหลือสามไปเด้ เหลือสามไปเด้ ไอ้ก็สามเหมือนกันอยู่ทางงาน
ไอ้นัทแล้วหายเจ็บบ่ยิ้มอยู่ช่วงนี้
สามสองหนึ่ง
โอ้พอดี
บนท้องนั่นบ่ดอกแต่คนน้อยบ่
ครับ
ห้ามดอกที่ลงน้ำห้องว่าไง มันบอกเขาลงนี่เนาะมันไปหากัน เอาแล้วจะไป
ได้ที่สอง